นี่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 นะแล้วก็จะเปิดให้เบิ้งนี่คอยเสียดตัวเดียวนี่เจ้าเบิ้งแล้วบ่
อืม ไอ้
บ้าลอตเตอรี่นี่
ซื้อตั้งแต่
งวดบางหนึ่งนี่คอยพิษตัวเดียวเอง
งวดใด รางวัลรางวัลที่ไหน
รางวัลที่หนึ่ง
ปาดโถเอาตามงวดนี้เถอะนะ
ตอนนี้คอยก็เลยว่ามันขี่มาสุด
เออ
ขี่มันเต็มเต็มกูนะ
<laughs> ใส่ปูดเต็มเลยเตี๋ย
แม่
เต็มมือเลย เต็มอาญะว่าที่นี่
เดี๋ยวจะหาว่าตัว
หนึ่งหนึ่งหก
เก็บภาพไปอยู่นี่ยังยัง
ผิดผิดตัวใดผิดหลักใด
ผิดเก้ากับหก
ผิดเก้ากับหกมันสลับกันบ่
แมน
อืม
ศูนย์เก้าห้า
อืมสามตัวหน้าถูกหมดเลย
แปดเออศูนย์เก้าห้าแปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
นี่เด็กเก็บลอตเตอรี่ไว้อยู่นี่
งวด
แต่ว่าเก็บไว้โดนมันจะเสียใจ
วันนี้ ลอตเตอรี่ของเขาเขียนไว้ซื้อหยังศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ดโอ้มันกลับหัวกลับหาง
ไปกี่ตัวเจ้าให้ยังนี่
มันกลับหาง
เขาอยากเลยเขาบ่อยากโพดยันคนว่า
ปาดศูนย์เก้าห้าแปดเก้าเจ็ดอันนั้นออกศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ด
เนี่ย
เออเต็มแล้ววะ
นี่ตัวเนี่ย
นะ คนถึกกับถือรางวัลที่หนึ่ง
นี่ ก็นี่ดิ
ของเพิ่น
ตัวนี้นี่
ของเพิ่นผิดตัวเดียวผิดแต่
มันจะเก้านะ
ผิดแต่เก้าตัวเดียวนอกนั้นถูก
ยังก็หักลงมันมา
นอกนั้นถูกหมด
ยัง
ว่าขอขางเจ้าของแต่ว่าเลขจะออกหนึ่งหกนี่
ไหน
ว่าขอขางเจ้าของว่าเลขจะออกหนึ่งหกนี่
บอทุกอย่างมันมีที่มา
ระวังนะ
ที่มาจังไหนก็ว่าจะออกหนึ่งหกคนเขาซื้อ
เรื่อง
คนเขาซื้อเจ็ดแปดหกแปดไว้หลายแล้วเจ้าคือว่าหนึ่งหก
วอร์มรอกวอร์มเขียนเสร็จ
เอา โอ้ยมันมีที่มางวดบางหนึ่งก็ยังมาหก
ทำอะไรอยู่ทำไมถึงเขียนไม่เสร็จ
หืม
หกเจ็ดกับสองแปดเนาะมันจะเรือบ่
ที่โรงเรียนทำอะไรอยู่
เลขเจ้าของอ่ะนะ
อืม
ใครไม่เสร็จบ้าง
หกนี่ก็
หกเจ็ดกับสองแปดได้มาบางหนึ่ง
หกเจ็ดก็สองแปด
อืม
เออ
ก็ถือว่าหลายดอกถือตัวสิบบาท
อืม
เอาอีกนะ
เลขที่ไหนเลขผีพักเลขผี
ยัง
สุกให้
ไอ้
ได้มาหกเจ็ดสองแปด
มันคล้ายๆว่ามันมีเซนส์นะเป็นเซนส์ที่เขาจะมา
เขียนได้ไหม
อ๋อ
ส่งบอกว่าแล้วก็ถามว่าฝันดีไหมฝันดีนะอุ้มเด็กไงอุ้มเด็กอุ้มอย่างเงี้ยพออุ้มเสร็จก็เห็นขี้อ่ะติดมือแล้ว
งวด โอ้
สามก้อนเนาะก็บอกว่าคราวนี้สามก้อนเสร็จเราก็บอกว่าเราว่าก็เหมือนมันขี้ไม่
เอา
ดองเทิน
สุด เด็กอ่ะเลยบอกให้มันขี้มาให้เต็มเลยมันปูดเต็มที่ก็เต็มตัวผมเต็มมือเต็มอะไรหมดเลย
อืม อืม ฝันงวดไหนหนึ่งงวดที่งวดก่อนวะ
นี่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 ถึงถึงว่าว่าหนึ่งหกนี่
งวดนี้น่ะ
ใช่นี่แหละขี้เต็มนี่อุ้มมือเลยหลานเนี่ย
เอา ฝันว่าเด็กขี้ใส่มือ
อ่าก็ไปอุ้มเด็กแหละแล้วเด็กมัน
อื
มันขี้อ่ะขี้มันติดตูดมันอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ม อืม
แล้วคราวนี้ก็บอกอ้าวไหนๆก็ขี้แล้วก็ขี้ให้มันออกมา
อืม
ตุ้มเลยมันก็บอกว่าก็แค่นั้นแหละก็เลยว่าไปหยิบตัวนี้ไว้แล้วก็
ถ้าไม่ตีหนึ่งหกเอาฝันว่าเด็กขี้ใส่มือ
ไม่ว่าหนึ่งหกเพราะว่าก่อนก่อนที่จะไอเนี้ย ฝันว่ารถมันหาย รถทะเบียนหนึ่งหนึ่งหก มันหายแล้วมันชอบออกด้วย
อืม อืม
แล้วก็มาฝันเลยเนี่ยพอไปซื้อไว้ปั๊บก็ฝันเกี่ยวกับเด็ก
นั่นแหละยุงกัดตรงไหนนี่
เขาก็เลยว่าเด็กขี้ใส่นั่นแหละก็เลยว่ามั่นใจชอบอยู่ตัวนี้
ชอบหนึ่งหก
แม่น
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไว้เยอะตัว
มาเป่าให้
ซื้อซื้อไปกี่ใบแล้ว
ฮะ
ซื้อไปกี่ใบแล้ว
มีทั้งหมดเอาหมดเลยเนี่ย
มีหมดเอาหมด
อืม
เอาลอตเตอรี่แถวนี้มีไหมเนี่ยลอตเตอรี่
เอาหมดแล้ว
เขาจะเหมาหนึ่งหกนี่
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก สามตัวนะ
สามโต้คุณ
เด็กหน่อยก็นึ่ง
เออยังไงหนึ่งก็ต้องมา ถ้าไม่มานะไม่เอาปลาร้านะ
จะเอาอะไรลาดทำไมเอาปลาร้า
<laughs> ฮะ เอาถ้าหนึ่งไม่มางวดนี้นะ
อืม
บอกเลยถ้า
โดดจะโดดน้ำแข่งอาจารย์ป้อมไหมโดดน้ำแข่งอาจารย์ป้อมไหม
ถ้าหนึ่งไม่มานะพูดถึงนะ ฮะบอ
โดดน้ำ
ถ้าถ้าหนึ่งไม่มานี่ เดี๋ยวอะไรเขาเรียกว่าอะไรก็นั่น
นั่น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 
ไอ้อะไรนะ เอ
อืม
นั่นนั่น
๊ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดังมันจะดัง
เนี่ยเอาดีกว่าเออเดี๋ยวดัง เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรเอา <laughs> เอาอะไร
นะ
เอาอะไร
ไหน
อะไรพัด
เอาอะไรเอาอะไรดี ถ้าหนึ่งไม่มา
โอ้ยจะไปเรียนแบบคอนเทนต์เขา
ท้ากันเลยเอา เออหนึ่งไม่มาเหรอ หนึ่งหนึ่งหกตัวเดียวแล้วบ่
ตัวเดียวตัวเดียว
ซื้อไปกี่ใบแล้ว
ไหนนี่ดิ
ถึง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 สามสิบใบหรือยัง
ยังแอบแอบซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะดาว
เอา มีการแอบซื้อแอบซื้อทำไมซื้อเลย กี่ใบ
หกหนึ่งหนึ่ง
อืม
เนี่ย
อืม อะไรเนี่ยมีทั้งศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้ก็ฝาก
โอ้
นี่เลขรถอ่ะ
ไหน
อืม
หกหนึ่งหนึ่ง เอ้าตัวการของอาจารย์ยาตัวหนึ่ง
ก็ยังว่ามันฝันแล้วมันมาอยู่ในหลักกิโลนะผม้ก็พูดถึงตัวผมก็ถามว่าผมก็ไม่ได้ทำมาทำนานแล้วนะหลักกิโล
โอ อืม
พอผมมาทีไรก็ออกทุกที่แหละ
นี่
ผมรู้
เอา
ใช่ไหมอาจารย์ <laughs> ยังไงก็ออกค่อยๆนี่
จากไหนก็ออก
แมน
โอ้มั่นใจขนาดนั้นนะ อ๋อ
มันบ่มีตังไฟเนาะ
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหกนั่นนะ
ยังไงมันมันไม่ถึงครบรอบมันต้องวนมา
หนึ่งหกนะ
ครบรอบมันต้องวนมาในหลักด้วยในหลักกิโล
อืม
มันก็มีส่วนมากถ้ามันจะออกมันก็ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้า
ศูนย์หกหนึ่ง อะไรนะห้า
ไหนเป่าไหน
ห้าเจ็ดเก้า สองเจ็ด
อืม
หนึ่งสองเจ็ด
เนี่ย
หนึ่งสองมันจะวนตัวมันจะมี
วนวนสลับกันเนี่ยเนาะ
รอบเก่าอยู่
วนสลับกันในในหลักกิโล
ออกออกแค่
ออกแค่
อืม
บาไฟบาฟ้าไฟกับอยู่วันที่หนึ่งนี่ออกแค่
อัดไว้บ่บอกที่แรกวันที่หนึ่ง
ออกแท้แท้
หนึ่งหกหนึ่งหก
ตายแล้ว
หนึ่งหกโอ้ยังมั่นใจนะหนึ่งหกนะ
อืม
โอ้ไม่แน่
นั่งดีๆเลยยายเอ้ย
โชคครับผมโชคดีครับยาย
อื ม
นั่งดีๆนะ
โอ้ว่าอาจารย์เพิ่นไหนเนื้ออาจารย์เพิ่นว่า
<laughs>
แม่นว่าออกบ่เลขว่านี่ออกอยู่เนาะถืออยู่เนาะเอ้ยถืออยู่แล้วเพิ่นว่าเห็นบ่
อืม ถืออยู่แล้วเตี้ย
ค่อยค่อยถือ
<laughs> แล้วว่าของข่อยถือแล้วว่าแล้วว่าของข่อยถือ
แล้วก็มาใส่เกลือ
เออผู้เฒ่าบ่ใส่ดอก
เร็ว
เราใส่เกลือเราถอดขึ้นรถไหน
ยกมือไป เอาเอาพัดลมกันตาเบาก่อน
มั่นใจขนาดนั้นบ่หนึ่งหกไหม
นี่บ่ตัวนี้บ่
ไม่เอา
หนึ่งหกแต่บ
เขียนก่อน
นานแล้วเด้ไม่ออกหนึ่งหกนี่
หกหนึ่งหนึ่งทะเบียนรถ
อืม
ไม่ไหว
หกหนึ่ง
นานแล้วไม่ออกหนึ่งหกนานแล้ว
เอาเอาพัดลม
มายายพัดให้
ก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากจะเล่าให้ฟังหรอกเดี๋ยวหวยมันจะดัง
เออยายพัดให้
โอ้ให้มันดังรู้ให้เขาถึงน้ำเนี้ย
เอาตา ตาร้อนเหมือนหนูเลยตา
ไม่ใช่หกหนึ่งบ่
หันให้ร้านมั้ย
ผมก็กลับไปกลับมาแล้วมันละเนาะซื้อก็ได้
เด้อ ซื้อเลขบ่กลับจังไดวะติ
แมนไปกลับ
ไปกลับ
ไปครับ
ไปใต้ไปเหนือได้บ่
บอกรัฐบาลไทยนี่เนี่ย
เหนือก็ไปใต้ไปเหนือน้ำ
สนับสนุนรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ยายไปฝั่งนู้น
เอ้ามื้อนี้
หนึ่งหกถ้าไม่ออกตัวนี้ถ้าบอกตัวนี้
โอ้ยเด็กขี้ใส่ขนาดนี้มันจะเหลือบ่เนาะเด็กน้อยขี้ใส่เนาะ
อืม อืม
ขี้กางเกงขี้
หรือว่าขี้ใส่มือ
เพราะว่าเขาว่าเด็กขี้ใส่มันเขาว่ามีโชคนะ
มีโชคใหญ่แล้วบ่
โชคใหญ่เลยแหละ
อ่าไม่เชื่อลองดูเลยครับผม
หนึ่งหก
ผมเคยแล้วเพราะว่าผมเชื่อไหมว่าตั้งแต่เคยถูกรางวัลที่ห้ามาแล้ว
หกหนึ่งเม็ดเดียว อืมโอ้ยังเหลืออีกวันที่สี่ที่ที่สาม
เท่าไหร่วันที่ห้าไม่ได้เท่าไหร่
สองใบอ่ะ
ที่สองที่หนึ่งยังเหลืออีกหลายรางวัล
ได้ประมาณห้าหมื่น
ก็จะถือรางวัลที่หนึ่งเหลืออีกหลายรางวัลอยู่
เอ้
เออ
แต่ว่าใบอื่นซื้ออยู่ได้หกเจ็ด
เออศูนย์เก้าห้าแปดหกไอ้ศูนย์เก้าห้าแปด
แต่มันบ่มีเนาะก็เขาก็เลยว่า
เก้าเจ็ดแต่มันออกศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ดอืม
ให้กลับไว้ระหว่างหกเจ็ดกับเก้าเจ็ด แค่จับแค่นี้ก็มีแห้งแล้ว
โอ้ย
อืมใจเครียดยังสิ
มัน มันเจ็บใจอย่างแล้วนี่
แต่ได้ข่าวว่าสีขอก็ถูกมา
มันเจ็บใจมันเจ็บใจ
บอกแต่เขาไม่ออกข่าวแต่เขาไม่ออก
งวดนี้จะได้ก็หนึ่งหนึ่ง
ฮะ
งวดนี้ไหม
วันนี้ก็หกหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่ง
ขึ้นลงกันหนึ่งสองแค่นั้นล่ะ
ครับ หกหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสอง
แม่น
เอาซื้อไว้แล้วพี่น้องเด้อหาอะไรน้ำเพลิน
อ้าวก็ตัววังหนึ่งที่ตัวคอยจับเป็นกระป๋องหนึ่งเนาะ
จังหวะเดียวอืม
แม่นผมบอกเลยนี่
หกหนึ่งหนึ่ง
นี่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 วิ่ง
หนึ่งหนึ่งหก
นี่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 
หนึ่งสอง จับเอานะครับ
โอ้
ข่อยมีที่มาเลขเขาทุกงวดแล้วก็ประมาณได้เปิดเผยเลย
โอ้คนมันมีสูตร ที่แสดงว่าพ่ออาจารย์นั่นน่ะ
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เอามาบอกว่าเอาเอามาตัวนี้ก็เอาไปปล่อยไปปล่อยหม่องใดก็ได้เอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไป
<laughs> เออ เออ
มาปล่อยเลขบ่หลายหางดอกเขาทุกงวดเลย
โอ้เพิ่นมีเลขมีสมามีตัวใดแน่เมื่อกี้มีตัวใดแน่
เปิดเปิดเบิ้งไหมเบิ้ง
มีตัวใดแน่
ตัวหนึ่ง
มีตัวใดแน่
ก็หนึ่งหก
หนึ่งหก
เออเปิดเบิ้งเบิ้งมันมีจักตัวหนึ่งจดไว้ได้เบิ้ง
เอา
เออมีเพิ่นปล่อยมากี่ตัวน่ะปล่อยมากี่ตัว
ยันถือตัวเดียว
ฮะ
โอ
มีปล่อยมากี่ตั้ว
นี่
มีปล่อยมากี่ตัวนั้น
โอ้นี่
โอ้ปล่อยมา
ข่อยมีทีเด็ดนี่
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกสามหนึ่ง
พิเศษ พิเศษ
โอ้ล่างมีเจ็ดแปดสามแปดหนึ่งแปดห้าเก้าสามเจ็ดหกเก้าโอ้
จำไม่เด้อขันชัดชัยออกเลขชัดชัยเลขมหาชัดชัยเลยเด้อ
เออ แต่แต่ว่า
ได้มาทุกได้มาทุกงวดครับ
นี่นี่เบิ้ล
แต่ว่าคือฟันฟันฟันไปที่หนึ่ง
เบิ้ล
งวดวันหนึ่งก็หกเจ็ด
หกบ่ ฟันเป็นหนึ่งหกบ่
ฮะ
ฟันเป็นที่หนึ่งหก
หนึ่งหก
อ๋อ
คือแต่ว่าเพิ่นให้มาทุกงวดแหละ
จัดไปพี่น้อง อืม
มันจะมาตัวนี้เฮ้ย
เพิ่นเป็นพระคือกัน
เป็นพระกันเด้อหลวงพ่อเลขมีที่มาแล้วสนะ
ว่า
มีที่มา
โอ้เลขมีที่มา
แล้วมันก็มาตแล้วมันก็มาตรงกับความฝันเราด้วยไง
เลขมีที่มาเลขมีที่มา
มัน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 มาถือของตาจันได้นี่
อืม
ก็ง่ายๆมันก็เลยเชื่อมโยงกันสามจุด
อืม
สามสี่จุดมาตรงนี้ผมถึงบอกว่า มันก็น่า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม